มาสวัสดีครับ ก็ฝากรุ่นใหม่ด้วยนะครับ พอดีเพิ่งทำออกมาใหม่ ก็จะเป็นตัวโมเดล สี่สิบห้า นะฮะก็ ก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ว่าโมเดลเนี้ยมันเป็นแบบไหนนะฮะมันเป็น เอ่อโมเขาทำต่อต่อต่อกันมาอ่าผมก็อยากเอาด้วยนะครับ จริงๆก็ต้องวัดกันที่เอ่องานช่างนะครับ อันนี้จะเป็นโรงงานโรงงานทีมช่างของ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด นะครับ โรงงานโรงงานหลักของผมเลยที่ที่ที่ทำแบรนด์มดอยู่นะครับเออมีสองทรงนะ ก็อันนี้จะเป็นผมหยิบมาเล่นจะเป็น โอ เอ็ม คือ นี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใช้ใช้ใช้ไม้ดีนะครับ ใช้ไม้คัดเกรดนะครับ เป็นน่าจะเป็น European spruce นะครับ หลังข้างจะเป็น Indian rosewood Indian นะฮะ Indian rosewood นั่นแหละอืมโอเค ก็ประมาณนี้ <coughs> ก็เอ่อโลอย่างอื่น perfect หมดเลย อ่าอย่างอื่น perfect หมดเลย แต่ว่าโลโก้ก็ทำใหญ่ไปหน่อยนะ ตัว M ใหญ่ไปหน่อย แต่ว่าอย่าไปซีเรียสมันนะครับ ผมไม่ได้โฟกัสลืมนะฮะ ก็รายละเอียดดีนะฮะดู เออ นี่เป็นไง น่ารักไหม <laughs> เออ ใส่ความเป็นตัวเองลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะ คือตัวเนี้ยผมไม่ได้ไม่ได้ตั้ง touching เลย touching โรงงานคือดีมาก คือคือโรงงานเนี้ยเขาเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นนะฮะ เป็นการเล่นกีตาร์ก็ก็เป็นทุกอย่างเขาจะออกมา perfect ไปหมดเลย โอ้ถ้างานออกมาแบบนี้นะ อ่านี่อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเล่นน็อตให้ฟัง ก็ราคาเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนดีกว่า นี่ เล่นวางไม่ได้ผมบอกให้สัมผัสดีไปหมดอืมจริงๆจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันอืมก็ลองวัดกันดูนะฮะว่า โมเดลเนี้ยเออมันทำออกมาดีขนาดไหนครับลองมาจับดูโคตรว้าวเลยผมตกใจเลยเมื่อของเข้ามาเมื่อวานโหอะไรวะเนี่ยหลอกให้เราตายใจหรือเปล่าดูเขาใช้ไม้ดิเอาไม้มาทำให้ เออนี่จริงๆตัวเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าเอ้ย จะต้องเอาไม้นี้ให้ฉันนะไม้นี้ให้ฉันนะคือเพิ่งเมื่อเมื่อเดือนห้าที่ผมไปไปงานที่จีนมาที่ที่กวางโจวฮะที่เขาจะเอามาโชว์เอ่อโรงงานแต่โรงงานเอามาวางโชว์กันว่า ว่าเอ่อของฉันมีอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดินเล่นนะก็เจอโมเดลเนี้ยอยู่ประมาณ สองสาม บูธนะฮะก็กลับผมก็เห็นแล้วก็เอ๊ะอยากทำด้วยเว้ยมันสวยว่ะอืมผมก็เลยกลับมาคุยกับกับโรงงานของเราเขาก็ออกบูธเหมือนกันอืมก็เลยให้เขาจัดให้หน่อยนะฮะ เออทีมช่างนี้ผมว่าที่สุดแล้วนะงานยังไงก็ สุดแล้วอ่ะโรงงานนี้นะ เหมือนแต่ไม่เหมือนก็เหมือนก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบ เออโมเดลนี้แต่ก็ไม่ได้เหมือนไอแบรนด์ตัว สามสี่ แสนนึกออกไหมแต่ว่าโมเดลนี้ของอย่างอื่นก็อาจจะไม่เหมือนของเรานึกออกไหมมันเหมือนแต่ไม่เหมือนอยู่ที่การวางโครงสร้างของแต่ละช่าง โหแต่ดู โอเคไม่ต้องโม้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนเออตัวนี้ผมจะผมขายอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะแต่ว่าไม่ได้รวมเคสนะครับถ้าเคสอ่ะ อยู่ข้างหลังถ้าเคสเพิ่ม หนึ่งพันสามร้อย เออแต่ไอ้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเนี่ย มันจะมีกระเป๋าฟองน้ำให้มี capo มีสายสะพายมี pick เอ่อแล้วก็ แค่นั้นนะฮะเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำหมดผมมีป้ายแป๊บนึงนะถ้าเป็นแพลตฟอร์มเนี้ยพวกเนี้ย ถ้าเป็นพวกนี้นะ <laughs> ลูกทำไว้ให้ได้ใช้เว้ยเออมันจะบวกเพิ่มอีกตัวละพันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันหักเยอะนะครับต้องบวกเพิ่มอีกตัวละพันก็ดูแล้วกันว่าว่าใครสั่งทางไหนแล้วคุ้มกว่าก็เอาทางนั้นนะครับแล้วแต่ โอ้ดูดิ แล้วก็เออผมมีไฟฟ้าตัวของผมด้วย <coughs> อันนี้ผมติดไฟฟ้ารอไว้แล้ว นี่ อ่าใส่นี่ ไฟฟ้าแล้วเห็นไหม โอ้โหดูไม้มันเด็โคตรดีเลยนะนี่ผมสุ่มหยิบมานะครับไม่ได้เลือกเลย เพราะว่าหน้า spruce บางทีก็ไม่ต้องไม่ต้องเลือกอะไรนะฮะอืมอันนี้ตัวไฟฟ้าที่ที่แบบไม่ต้องเจาะตัวนี้ซาวปักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังตัวนี้เพิ่มเก้าร้อยนะครับไฟฟ้าตัวนี้ที่ผมทำไว้นะฮะ ดู nut saddle เป็นกระดูกแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าหมุดเป็นพลาสติกนะครับ bridge bridge กับบอร์ดเป็น rosewood คอมฮอกกานีคอกระจิ๋วเดียวกระจิ๋วหลิวนะโรงงานนี้ ผมโคตรรักเขาเลยนะ รักเขาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานจากโรงงานนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอ spoil ไว้หน่อยนะครับผมกำลังจะทำ อืมพี่เล็กเขาก็ spoil ไปแล้วในช่องเขาผมขอ spoil ของผมบ้างแล้วกันผมก็กำลังจะทำ คู่กันนะครับ X กันเขาเรียกว่าไงทำด้วยกันกับกับพี่เล็กนะครับแล้วก็ ทำกับโรงงานนี้เหมือนกันก็ spoil เป็น ใช้เป็นเอ่อไม้โคโคโบโลนะครับไม้หลัง โรงงานนี้นะครับแล้วก็ทีมช่างเดิมด้วยนะฮะ แล้วเอ่อโคโคโบโลเป็นเกรดคัดแบบพรีเมียมเลย รวบรวมมาได้แค่สิบเอ็ดตัวนะฮะ เพราะว่ามันรวบรวมมาได้แค่นั้นเพราะไม้มันไม้สวยมันหายากแล้วก็ใช้เป็นไม้หน้าเป็นเอ่อ solid cedar นะครับเป็นเกรด สาม เอ คือดีสุดของโรงงานแล้วคือแค่สเปคที่ผมเลือกเอามานี่ก็แพงมากนะแต่ว่าทำมันมันได้รวมได้แค่สิบเอ็ดตัวเออเพราะว่าจำนวนมันน้อยเพราะวัตถุดิบมันหายากนะเลือกที่พรีเมียมแกต้องบอกต้องพรีเมียมเท่านั้นนะถ้าจะทำอ่ะ ก็เลือกกันโอ้โห ก็เดี๋ยวน่าจะอีกสักประมาณเดี๋ยวจะเปิดให้จองนะครับมันมีแค่สิบเอ็ดตัวแล้วก็ตอกเอ่อมี run number ให้ด้วยนะครับ <coughs> ทำกันสนุกสนุกนะ ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่า <coughs> ทำมาสิบเอ็ดตัวเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตัวหนึ่งแกเก็บไว้ตัวหนึ่งก็จะเหลือแบ่งปันได้แค่เก้าตัวเลขโคตรสวยเลยลงตัวเฉยเลยนะเก้าตัวแบ่งปันเก้าตัวมีแค่เก้าตัวนะครับบนโลกใบนี้อืม นะก็ก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวขอให้มันเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างก่อนเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โหผมเล่นแล้วแบบหยุดไม่ได้เลยเดี๋ยวผมมาเล่นให้ฟังใหม่ผมแนะนำตัวเขาก่อนนะครับ โอ้ย คือผมจะบอกว่าโรงงานที่ผลิตที่ที่จีนนะ เอ่อ ผมว่ายุคนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ยุคนี้คือผมไปมาเป็นสิบโรงงานแล้วนะ ทุกโรงงานเลยผม ผมเฉยมากเลยผมก็จะมาหยุดที่โรงงานนี้นะครับทำให้แบรนด์ที่เขามีชื่อเสียงหลายแบรนด์เหมือนกันนะแต่ว่ามันเปิดเผยไม่ได้นะแต่เพราะว่าเดี๋ยวเขาผิดสัญญาเขาเออก็ก็แค่จะมาโม้ให้ฟังนั่นแหละว่าแบบเฮ้ยฉันก็เท่ฉันเลือกโรงงานได้อยู่แต่ว่าโรงงานที่ผ่านๆมาเขาก็ไม่ได้แย่แต่ว่าบางทีเขาก็จะเก่งพวกแบบ เอ่อบางบางบางโรงงานเอ้ยไม้เขาถูกไม้ดีไว้แต่ถูกแต่ค่าแรงแพงนึกออกไหมเอ้ยบางโรงงาน เอ่อ ค่าแรงถูก แต่มาเออมันอย่างเงี้ยมันจะชดเชยกันแต่โรงงานเนี้ยคือค่าแรงก็แพงไม้ก็แพงแต่ว่าออกออกเป็นผลงานมาผมว่ามัน มันควักเพิ่มอีกหน่อยแต่มันจบกว่านึกออกไหม แต่ว่าโรงงานนี้ดีอย่างคือถ้าเกิดต่อให้ไม้ดีใช้ไม้ดีค่าแรงแพงแค่ไหนถ้าอัดจำนวนผลิตเข้าไปอ่ะ เอ้ยเอาเยอะๆหน่อยมันคุยง่ายเออมันคุยได้แล้วก็แลกกับผลงานที่ออกมามันคุยได้แค่นั้นเองเหมือน เอ็ม ศูนย์ เจ็ด อะครับทำไมทำราคาได้แค่นั้นเออผมอัดเข้าไปเยอะมากนะครับสั่งทำเยอะนะแล้วก็ดีลยาวด้วยมันก็เลยแบบพอจะคุยกันได้ โอ้โห แล้วในแพลตฟอร์มอ่ะไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะที่ผมจะปรับราคาให้มันต่างอ่ะเดี๋ยวผมจะทยอยปรับด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวนะเพราะที่มันไม่ไหวนะบางทีมันหักเยอะไป